หากต้องการเดินสายไฟฟ้าระบบ 3 เฟส จงหากระแสของสาย CV ขนาด 500 สแควร์มิล ถ้าเดินสายแบบตีกิ๊บเกาะผนัง ขนานกันไปกับวงจรอื่นด้วยจำนวน 8 วงจร ไปที่โปรแกรม คลิก Wiring เลือกกลุ่มติดตั้ง เป็นกลุ่มที่ 3 กรอกขนาดโหลดลงไป ข้อนี้เราไม่ทราบขนาดโหลด ก็ให้ใส่ค่าอะไรลงไปก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นคลิกเลือกประเภทสาย เลือก XLPE แกนเดี่ยว คลิกเลือกสาย เลือกเป็นสาย CV อันนี้เราจะเทียบให้ดูก่อนนะคะว่าถ้าเดินสายไปแค่วงจรเดียว โดยไม่มีวงจรอื่นตีกิ๊บขนานไปด้วยกัน สายไฟจะรับกระแสได้เท่าไหร่ คลิกที่โอเค จากนั้นไปคลิกที่ขนาดสาย เลือกขนาด 500 สแควร์มิล ก็จะได้กระแสของสายไฟออกมาเป็น 823 แอมป์ คราวนี้ถ้าเราเดินสายขนานกันไปกระแสจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คลิกที่วงจรต่อชุด กรอกจำนวนวงจรทั้งหมดลงไป เป็น 8 วงจร ก็จะได้ค่า CG ออกมา เสร็จแล้วคลิกโอเค จากนั้นให้ไปเลือกขนาดสายเหมือนเดิม เลือกเป็นขนาด 500 ก็จะได้กระแสเท่ากับ 584 แอมป์ ก็จะเห็นว่าสายไฟจะทนกระแสได้น้อยลง ถ้าเพื่อนๆจะไปเปิดตารางเอง ก็ให้ไปที่ตาราง 5-21 ดูที่ช่องสาย XLPE ช่อง 3 ตัวนำเพราะว่าเป็นระบบ 3 เฟส ดูที่ขนาดสาย 500 สแควร์มิล ก็จะได้กระแสออกมาเป็น 823 แอมป์ ต้องการทราบกระแสของสายไฟที่แท้จริง ก็ให้คูณค่า CG และค่า CA เข้าไปด้วย ค่า CG เราต้องไปดูที่ตาราง 5-8 ที่ 8 วงจร ก็จะได้ค่า CG สำหรับสายเกาะผนังออกมา เป็น 0.71 แทนค่าลงไป ที่เหลือเป็นค่า CA ในโจทย์ไม่ได้กำหนดอุณหภูมิโดยรอบมา ก็ให้ค่า CA เท่ากับ 1 ค่ะ คูณกันออกมาก็จะได้กระแสของสายไฟเป็น 584 แอมป์ จบข่าว